สวัสดีครับผม Kuma ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kuma gaming วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มกาชาปอง เกียร์ชุดเมดของเรมสุดแสนที่จะน่ารักนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับผมที่ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมได้กดติดตามให้ผมจนตอนนี้เนี่ยมียอด sub มากกว่า หนึ่งพัน คนแล้วครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับผม โอเคไม่ดีลานะครับผมวันนี้ผมเตรียมงบมาประมาณแปดร้อยห้าสิบห้าเพชรมันอาจจะดูไม่เยอะนะแต่ถ้าเรานับเป็นเงินจริงๆเนี่ยมันก็พันกว่าๆแล้วซึ่งมันก็สามารถ ซื้อกะหรี่ได้ ไม่ถึงกะหรี่ปั๊บนะครับโอเค มาสุ่มกันเลย แล้วก็เรามีตั๋วอยู่ห้าสิบสี่ตัวก็จะสุ่มเอมิเลียกับแรมเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองสุ่ม test ก่อนเผื่อมันแบบ ดวงมันมาคนนี้ดวงมันมา ดวงมันมา ต้นอ่าดวงมันมา อุ้ย ดวงมันมาครับ พอดีกว่า อัน ว่าเราไปสุ่ม ดวงมันมา โอ้ย เราไปสุ่มเกียร์กันก่อนดีกว่ามา ที่จริงนะผมต้องการเกียร์นี้อ่ะ นี่เสื้อคลุมไหล่ของเบียทริช มันดูดีกว่าแต่ว่ามันไม่เพิ่มโอกาสซึ่งโอกาสได้ยากนะ <sighs> มาเอานี่แหละ เผื่อจะได้เกียร์เจ็ดของเลโอนาร์ดบ้าง มาครับนอนนอนเลย นอนมาเลยนอนนอนเลย อือ โอ้ อือ อือ โอ้ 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 เหลือจัดเลย สูตรสิบแปดครั้งปาฏิหาริย์ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเออหลอกเขาครับเราบอกสิบแปดแต่เขาเรากดที่แปดครับผมคือหลอกเกมครับ คือเกมจะคิดไม่ออก ฮะ ไอ้เหี้ยโคตรเกลือเลย ออกให้กูหน่อยให้ออกให้กูดูหน่อยดิ ถ้าไม่ได้ครั้งนี้จะเอาสองร้อยเพชรไปสุ่มกบแล้วนะ ครับผม เอาสองร้อยไปสุ่มกบดีกว่าผมว่าสุ่มกว่าคุ้มกว่าเยอะนะ ดูดูดูผมว่าคุ้มกว่าเยอะ ดู ดู ว่าคุ้มกว่าเยอะเลย เออ สัตว์วันหลังสุ่มกดดีกว่าโอเคเอมิเลียต่อ เฮ้ย ปลาเลือดร้อน โอ้โห ขโมย เฮ้ย เหี้ยไม่ใช่แล้ว โอ้ ไม่ใช่แล้วนี่มันไม่ใช่นี่ ไม่ใช่แอม มันไม่ออกเลยมา สองใบสุดท้ายเวอร์ชัว ไม่ใช่นี่ ปุ๊บจุ๊บปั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 ๊บ หลอกหลอกคุณ เฮ้ย เยี่ย เราดูผลประกอบการกันครับผลประกอบการครับไอ้เหี้ย เกลือจัดเลยโอ้โห คอลลาโบเดือนนี้มัน เค็มถึงไต <laughs> เค็มถึงไตจริงๆครับ โอ้โหแต่ก็ได้ hyper มาตัวหนึ่ง อีกสองตัวเลย ก็ถือว่าดีครับถือว่าดี เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมหากคลิปนี้มีผู้กดไลค์มีคนกดไลค์สักอ่าห้าสิบแล้วกันนะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา สุ่มกบให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บาย